ใช้เป็นงานฝีมือตัวขนาดเนี้ย
โอ้
ไอ
ก็ไปดู
เอ่อคุณลุงกับคุณป้าสงสัยว่าทำไมขายได้อย่างฮะ หลายร้านเลยไปดู นะ
เมื่อกี้ระหว่างเราค่ะ
ไปไปทาน
ขอกล้องนี้นะคะ
เต๋อเต๋อกับแม่ ร้อยสิบเจ็ดนะ บอกว่าเนี่ยชาวบ้านปลูกข้าวไม่ได้อยากไปเยี่ยมฮะไปเยี่ยมเขาแล้วก็ก็โต๊ะอีหม่ำเนี่ยเขาเคยไป อ่า ได้ได้ อ่าขึ้นอย่างนี้ขึ้นเหมือนกัน
ขึ้นในในโอเค
ขึ้นเลยอ่า
มองมองทางนี้อะไรได้เลย
ครับครับ ดูเท่ดี
ดูเท่เลยใช่ค่ะ
เออ
และใส่สบายด้วยอะค่ะ
เออ โอเค
ผ้านุ่มมาก เก็บข้างท่านหม้อ
มันมีทั้งแขนยาวแขนสั้นใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ๋อ
สวยเลยนะคะ
เดี๋ยวนั่งที่ ตั้งมือของตัวไปที่ร้านไหนเดี๋ยวเราเข้าไปสุ่มดู ขายไงนะ
ยี่สิบ สามถุง ฮะทำไมถูกจัง ภาพนิ่งหรือคลิป อ๋อ โอเค
อ๋อ สวัสดีครับ ว่าไงเอาเอามาลูก ไม่ไม่ถอดหน้ากากไม่เป็นไรโควิดไม่มีเลย
ไม่มีละ เหงื่อแตก ไอ้นี่คือกำลังชิมสดสด
ของเพชรบุรีเขาบอกว่าหวานอ่ะเป็นไง
อ่า อ่า นี่ชิมค่ะ ชิม
เป็นไง ออกเปรี้ยวนิดนึงไหม เม็ดใหญ่ไหม นะ ถ้ากับลูกเงาะไหม ใช่ไหม ใช่ไหม